ขี่แบบยาวๆเลยครับทีนี้กลับบ้านเลยทีนี้ โอ้โห สถานที่ก่อสร้างเริ่มเยอะขึ้นทุกวันเลยนะครับ ทีแรกผมว่าจะมานั่งกินตรงนี้ แต่ที่นู่น สวยกว่า และเป็นสไตล์วินเทจที่ผมชอบมาก ร้านสวยๆกับร้านวินเทจมันต่างกันนะครับ ความชอบส่วนตัวนะครับ คนอื่นชอบยังไงผมไม่รู้แต่ สำหรับผมผมชอบแบบ วินเทจอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับไปบ้าน วันนี้กลับไปบ้านไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวลุย บูรณะ บิวร้านตัวเองใหม่ <laughs> กลับบ้านเรา ลูกเมียแม่เราอยู่ โอ้บรรยากาศสุดยอด ไม่อยากกลับบ้านเลย อะไรมันจะขนาดนั้นวะเนี่ย มาทีไรผมก็ชอบทุกทีนะ ขับรถต้องระวังนะครับ บางทีรถเยอะๆ คลิปนี้น่าจะได้ สัก2คลิปละผมว่า คนที่เขาขี่รถมา ไปเรื่อยนอนไปเรื่อย10 วัน ผมยังมีทริปแบบนั้นบ้างอะทำยังไงถึงจะมีโอกาสแบบ10 วันอย่างเงี้ย หรือครึ่งเดือนอ่ะ ครึ่งเดือนก็ได้เนี่ยแม่ง รอบที่แล้วแม่งมาล้มแปะอยู่ตรงเนี้ย โคตรอายเลย <laughs> เนี่ยตรงนี้เลยแม่ง โอ้โหชิบหาย ชิบหายบรรลัยเที่ยว <laughs> โอ้ CT 125ก็สวย มองทีไรก็สวยสวย ผม ตัดสินใจแล้วผมน่าจะเอาจริงนะ ไม่ CT 125ก็ วิบาก125หรือ150อ่ะ ถามว่าเกินกว่านั้นได้ไหมเกินกว่านั้นก็ได้แต่ว่า ด้วยภาระหน้าที่ผมก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบภาระตัวเองเยอะ พอไปได้มีเงินเติมน้ำมันอย่างเงี้ยโอเค ถึงลูกก็จะเรียน <coughs> อยากได้รถดีๆสักคันเราก็ต้อง จะสะสมรถหรือว่าจะเอารถดีๆสักคัน ต้องถามตัวเองอย่างนั้นมากกว่า ตรงนี้ก็สวยครับ T1994 คาเฟ่ตรงนี้ก็โอ้โหบรรยากาศน่านั่ง สวยมาก สุดที่สวยๆเยอะครับ แต่ที่แน่ๆผมต้องไปบิ้วร้านตัวเองแล้วโอ้โห มาเจอร้านกาแฟร้านนี้โดนใจมาก ถึกใจถึกใจบักเพิงแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ยอะไรกันเนี่ย มาทำอะไรกันเนี่ย กินข้าว <laughs> มีเที่ยว โอ้ยทะเลหมอก ฟุ้ง47โฟโต้ อันนี้ต้องหมีหนีเที่ยว หมีหนีเที่ยวว่าแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย นอนน้อยโฟโต้ <laughs> เดี๋ยวผมจะไปไล่ดูให้หมด โห ไม่ต้องไอ้นี่กันหรอกมั้ง ดูทะเลหมอก1 2 3โฟโต้ ขนาดกินข้าวแกก็ยังแบบ ไม่เว้นอ่ะ นี่หมอกหนาด้วยดิ คาเฟ่โฟโต้ <laughs> ทำไมมันเยอะจังวะ มีเงินอยู่ 3,000 ก็จะหมดไหมเนี่ย จุดนี้ 168บอกหวยไง นะ ตรงนี้รู้สึกว่าเขาจะทำโรงเตรียมนะครับเนี่ยโรงเตรียม แต่ก็ใช้เวลาสร้างหลายเดือนอยู่เหมือนกัน สักพัก จุกรู โอ้โห ยิ่งนั่งยิ่งสไลด์ยิ่งไอหมอก ยิ่งไอหมอก โอ้ยเบรกรถคันไหนวะเนี่ย ขาลงนี่ เร็วมาก ขาขึ้นนี่ขึ้น โอ้โห ไทยลุ่งไทยลุ่ง โอ้โหทะเลหมอก ใครเผาป่าวะ <laughs> เหมือนโดนเผาป่า <sighs> เอาจริงๆนะ ผมยังไม่รู้เลย <laughs> ใครเผาป่า <laughs> บรรยากาศ สุดยอด วันนี้เนี่ยทะเลหมอกแบบคุ้มมากครับ มาถูกวัน ทริปนี้ก็อีกยาวครับกว่าผมจะมาไม่แน่อาจจะปีใหม่นั่นแหละอาจจะพฤศจิกาหรือธันวา ช่วงนี้ก็ หลังจากทริปนี้ก็คงต้องจัดแจงอะไรใหม่ๆทำอะไร ที่มันมีรายได้เสริมเข้ามา ดีกว่าแบบว่า ละมุน เสียง จนกว่าจะไม่มีหมอกนะครับถึงจะหยุดถ่าย อันนี้ก็ หมู่บ้านอะไรน้ำเพียงดินหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ มาบ่อยมากแต่จำอะไรไม่ได้สักอย่าง ไปโฟกัส เฉพาะทะเลหมอกมากเกินไป ก็เลยแบบ มาทีไรก็ คิดถึงเด็กๆเด็กที่นี่น่ารักครับ ดูยาวๆกันไปเลย อาหยงอาหยงอาหยง อาหยง ยังไม่เคยมาลองชิมกาแฟที่นี่เลยผ่านมาเป็น หลายสิบครั้งแล้ว ไม่รู้ว่า ในกล้องมันจะมีลมหรือเปล่านะ ก็ยังไม่ ต้องไปดูก่อนครับว่าเสียงลมเสียงอะไรมันเข้าเยอะไหม ครั้งหน้าอาจจะซื้อไมค์เพิ่ม ติดไมค์เพิ่ม น่าจะ 3,000 กว่าบาทเฉพาะไมค์ตัวเล็กๆ แถวนี้ก็สวยครับแถวนี้ก็สวยโอ้โห น่าจะสายไบเกอร์ ทะเบียนคันนี้สวย6กับเอา66พูดจริงๆโอ้ถ้า มีที่สักงานหนึ่งไร่หนึ่งแถวภูทับเบิกเนี่ยผมไม่ไปไหนเลยผมจะขายแต่กาแฟอยู่ หรือขายอาหาร เป็นร้านอาหารที่แบบเด็กๆมันจับต้องได้เวลาเด็กๆมาเที่ยวแล้วมัน ตังค์มันไม่เยอะผมเข้าใจดีว่ามันก็ต้องการซื้อแบบข้าวที่แบบถูกๆอร่อยอร่อยได้เยอะๆเด็กๆมันชอบอย่างนั้น ไม่ใช่เฉพาะเด็กหรอกผมก็เหมือนกัน ที่ชอบแบบนั้นจริงๆ โอ้โห มาภูเขา มาถึงจุดนี้สวยครับผม ทะเลหมอกฟุ้งๆมาจากใต้กัน มาเที่ยวภูทับเบิก มาจากใต้มาจากใต้ <laughs> ใครๆเขาก็อยาก ทั้งนั้นแหละครับเพราะว่า ภาคเหนืออากาศมันดีแล้วก็หน้าฝนเนี่ยโอเค โอเคเลย <laughs> แอบถ่าย24เดี๋ยวเย็นนี้เจอกัน มันไม่มีตัวอย่างแบบให้ดูเนาะถ้ามีตัวอย่างให้ดูก็โอเคอยู่ ทุกวันนี้ตากล้องแม่งฉลาด ไม่ยอมปล่อยไฟล์แบบ ของตัวเองมา ทำแบบไฟล์ตัวเองแบบทับซ้อนแบบ ไม่ให้เขาโหลดได้ แบบไม่ให้เขาโหลดแบบ รูปภาพได้อย่างเงี้ยกลับบ้านเย็นนี้ อยากมี คน ซับเหงื่อให้ ถามว่าเหนื่อยไหมโอ้โห ดูข้างล่างครับผมเป็นไงล่ะ ฟินไหมล่ะบรรยากาศ แต่ดูแล้วเหมือนจะร้อน <laughs> ข้างบนเหมือนจะร้อนไม่ใช่ข้างล่าง แต่ข้างบนเนี่ยอากาศดี แต่ข้างล่างดูดิโอ้โหแดดจ้าเชียว สวยไหมล่ะครับสวยไหม บอกเลยถ่ายยาวๆ ถ่ายติดเป้าถ่ายติดเป้า <laughs> ถามเขาว่าถ่ายติดเป้า ฝนเพิ่งจะตก ไปมันมานะครับถนนยังเปียกๆใช้ถนนต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ถนนลื่นครับช่วงนี้แต่ว่าไม่เหมือนตอนฝนตกแรกๆน่าจะลื่นกว่านี้แต่อันนี้ก็มันเริ่มชะล้างพวก น้ำยางอะไรไปเยอะแยะแล้วแหละ โอ้วันนี้กล้องเยอะจริงไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหนมุมไหน มันไม่มีตัวอย่างให้ดูครับมันก็เลยเลือกไม่ได้ บางครั้งก็ ใช้รถเล็กก็สงสารรถเหมือนกันนะครับวิ่งขึ้นเขา เขามันก็ชันน่าดูเหมือนกัน ตรงนี้ก็เป็นจุดอีกหนึ่งจุดครับที่อันตรายเหมือนกันเวลาลงเขามาโอ้ยมี หน่วย ทางด้วย <laughs> การใช้กล้องก็ลงทุนเหมือนกันนะครับบางตัวนี่เป็นแสนเลยนะ บางตัวนี่หลายแสนน่ะเด็กๆหัดถ่ายรูปใหม่ๆก็บางตัวก็ เฉพาะตัวกล้องก็หลายหมื่นแล้วก็เฟรมอีก เลนอีก เลนก็หลายหมื่นเหมือนกันครับ รวมๆก็เกือบแสนนะครับทั้งตัวกล้องเองแล้วก็ตัวเลนเองแล้วแต่เราจะเอาแบบเลนแบบไหน แต่เด็กๆใหม่ๆหัดเล่นก็โอเคครับรายได้ดีนะผมว่า อันนี้อะไรก็ไม่รู้ เขาจะทำอะไร น่าจะทำอะไรสักอย่าง <coughs> วันอาทิตย์ก็คนเยอะเหมือนกันครับ คนมาเที่ยวเยอะ ฝนตกถนนก็ ระมัดระวังในการ ขับด้วยครับ <laughs> ไหลไปด้วยถ่ายรูปไปด้วย มักเมาโฟโต้ ไม่มือกล้องอ่ะไม่มักเมาหรอกแต่คนขับเนี่ยมักเมา <laughs> บ่นไปเรื่อย เที่ยวไปบ่นไป <laughs> นี่มันคือคอนเซปต์ผมเลยนะเนี่ยเที่ยวไปบ่นไป99โฟโต้ <laughs> มัวแต่ดูกล้อง รถไม่ดู ลงข้างทางเลย เฮ้ย ไอ้สาวเนอร์ สาวเนอร์หายแล้ว เนอร์หายไปไหน สาวเนอร์สาวเนอร์ <laughs> บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ ผมว่าทริปนี้ผมจะได้อะไรหลายๆอย่างเดี๋ยวผมต้องไปทำคอมพิวเตอร์ต้องไปต่อคอม ต่อเน็ตอะไรให้มันเรียบร้อย แล้วมาดูกันว่า เราจะเอายังไงกันต่อ แต่ผมว่าต้องได้ซื้อจอใหม่แน่เลย เดี๋ยวไปดูร้านพี่เปิ้ลแกบอกมีจอ500ทำไมมันเยอะอย่างนี้ กล้องเป็น10กว่าตัวเลยนะ 111111โฟโต้ ตรงนี้เคยถ่ายไปแล้ว มุมนี้สวย โอ้โห โอเคครับผม ลงมาข้างล่างแล้ว เหมือนคลัตช์จะลื่นนะเนี่ย เหมือนเราต้อง เหมือนคลัตช์ผมจะลื่นเลยไม่รู้จะไปต่อได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอให้มันเย็นก่อน คลัตช์ลื่นต้องเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่นั่นแหละ งานเข้าอีกแล้วกู ต้องกลับไม่ถึงบ้านนะครับผมเดี๋ยวไปพักรถก่อน โอเคครับผมรู้สึกว่าอาการรถผมมันจะคลัตช์ลื่นมาตั้งแต่ ตรงขึ้นสันหลังมังกรแล้วครับพอดีเครื่องมันก็ร้อนด้วยแหละ มาตั้งแต่นาแห้วยังไม่ได้พักเลย เหมือนอาการคลัตช์ลื่นอ่ะ โอเคครับ จบคลิปกันแค่นี้